แซ่บแซ่บเขาบอกให้ อืมจ้าพี่น้องส้มตำอันนี้ส้มตำธรรมชาติเลย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกินอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มากินส้มตำนำกันเด้อค่ะเด้อกินข้าวกับส้มตำมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ กับซุปมะเขือน้ำแล้วก็กับหมูแดดเดียวทอดเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ จ้าพี่น้องส้มตำอันนี้ส้มตำธรรมชาติเลยเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เฮ็ดแบบบ้านเฮาเลยนะแบบเพียวๆเลยบ่ต้องใส่มะเขือเทศเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องใส่เครื่องหลายปลาร้า น้ำปลา แล้วก็บักนาว น้ำตาลเด้อค่ะเด้อ อันนี้หมูทอดเด้อค่ะเด้อหมูทอดเนาะค่ะเนาะ กับซุปมะเขือค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละเนาะ เอา อ่ามื้อนี้ไปกินข้าวแลงนำกันเนาะค่ะเนาะโอเคบ่เห็นดีบ่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะอืม กินกับข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อมื้อนี้บ่ได้กินขนมเส้นตามเคย ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวก้องเก้าเฮา กินน้ำก่อนเด้อค่ะเด้อกินนมก่อน <coughs> เอามาลงมือกินกันเลยเด้อค่ะเด้อหลังจากไลฟ์สดจบแล้วเนาะค่ะเนาะเดึกแล้วแต่ว่ากินข้าวคือเก่าเด้อค่ะเด้อ มันหิวข้าวเนาะว่าสิบ่กินข้าวแลงมื้อนี้เนาะมันอดบ่ได้มันหิว ตามเคย กินข้าวเดึก ไลฟ์สดจบยามใดก็ได้กินข้าวยามนั้นเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ตำบักหุ่งแบบบ้านเฮาจริงๆเด้อค่ะเด้อแซ่บแซ่บเขาบอกให้อืม บ่ต้องใส่เครื่องหลายพิธีหรือตองล่ะนะตำแบบบ้านเฮาบ่ปกเปกนะ เขาบอกว่าแซ่บซิมเรียบร้อยแล้ว เออคำแยงๆสิเนาะค่ะเนาะเอา แซ่บแซ่บเขาบอกให้ อืม แซ่บ เยี่ยม อืม ปลาแดกเป็นแซ่บพี่น้อง คิดพ้อตอนเป็นเด็กน้อยนะตำแบบซี่นะ แล้วกินแบบบรรยากาศนะเนาะตอนนั้นเป็นเด็กน้อยนะไม่ต้องใส่เครื่องหลายมันก็แซ่บเลยเออ อืม จกข้าว ข้าวเหนียวแล้วค่ะเด้อ อืม ขอบอกว่าแซ่บโอ้ย อืม ส้มตำรอบดึกก็ยังเขาไปเบื้องหนังขยามานะแล้วเขามากินข้าวรอบดึกนะโอ้ยได้บรรยากาศ ปลาแดกนุ่นเหม็นเนาะปลาร้านุ่งๆอ่ะนะอืม อืม ซุปมะเขือ อืม อืม มะเขือก็แซ่บ อืม แซ่บเบิดสุย่างสุแนวเด้อค่ะเด้อ ไล่สดเรียบร้อยแล้วมากินข้าวเนาะค่ะเนาะหมูแดดเดียวทอด อืม อืม แซ่บ ตากแดดอยู่หน้าต่างเด้อค่ะเด้อเนี่ย ตากแดดในบ้าน <coughs> อืมเขาบอก อืม ซุปมะเขือ อืม ตากแดดเดียวจริงๆเด้อค่ะเด้อแซ่บแซ่บทอดพอดีเลย บ่ต้องแห้งคักบ่ต้องกรอบคักเนี่ยเห็นบ่เนี่ย ตำมะฮุ่งเนี่ยใส่ได้รสชาติพอดีเป๊ะ อืม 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 เนื้อกันเด้อ เขาเด็ก อืม อืมแซ่บคัก ยกเขาต่อ เขานิ่มนิ่ม อืม อืม เขานิ่มนิ่มขาวขาว อืม หมูก็แซ่บ <coughs> มาเด้อค่ะเด้อ อืม หมูกับส้มตำข้าวเหนียว อืม ตามด้วยผัก อืม ซุปมะเขือ อืม อืม โอ้แซ่บคักแซ่บเนี่ยมาเด้อจ้ะเด้อ นี่ หมูใส่น้ำมึงสิ อืม แซ่บมาเด้อจ้ะเด้อ ส้มตำ อืม หมู ทอดพอดี อืม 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 มาแล้วจ้ะเด้อ เตรียมหมูต่อ อืม แซ่บๆมาแล้วจ้ะเด้อ อืม อืมแซ่บครับ อืม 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 บักเขือก็แซ่บ เนียนบักเขือเนาะบ้านเฮาเอิ้นอืม โอ้ยแซ่บครับ อืม จกข้าวต่อ หลายปั้นเอาเด้อค่ะเด้อเขาน่ะ มันแซ่บเนาะ คำยังไงเลย อืม อืม แซ่บแซ่บมาแล้วค่ะเด้อ อืม เหมือนได้กับกินกับตำบักหุ่ง โอ้ยแซ่บครับ แซ่บแซ่บ อืมแซ่บครับอืม เห็นไหม โอ้แซ่บครับ หมูแซ่บแซ่บ ส้มตำก็แซ่บ ซุปมะเขือก็แซ่บ แซ่บเบิดซุอย่าง โอ้ยเผ็ดพอดี อืม อิ่มแล้วเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะค่ะเด้อ สำหรับเอ่อตำบักหุ่ง หมูทอด ซุปมะเขือเข้ากันเด้อค่ะเด้อแซ่บการันตีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ